ก็โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ อยู่ผมในเอวาโด Channel วันนี้เราจะมาจกตัวละครระดับ SSR ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ซึ่ง ไม่รู้จะได้ปะแต่ใจอยากได้นะมีตัวตอนนี้มีตัวสุ่มแดง50ใบนะครับผมตัวธรรมดาไม่มีละตัวสุ่มแค่ตัวแดงอ่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเพราะตัวไม่มีเยอะ ตัวที่อยากได้น่าจะเป็นอะตอมิกกับทัตสึมากินะ จักรพรรดิเด็กก็ดีนะ ใจผมอยากได้จักรพรรดิเด็กครับ เพราะว่ามันมาโอ้โหจักรพรรดิเด็กโหนะ เดี๋ยวไปดูมา ต้องใช้สูตรนะครับมา ครั้งแรกกด warm up 10ทีเอาละไป หมดผลแล้ว จะได้ไหมนะ เฮ้ยไม่ใช่นะ เฮ้ย อะไรวะ หน้ากากหวานก็อย่างนี้ผมยังอยากได้หน้ากากหวานอยู่โอ้โหผู้สงสารทะเลลึกครับ โอ้ย ให้ warm เลยปะอีกได้แล้วนะ ไม่ warm ละมา ต้องได้ละ ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งขอ SSR ตัวหนึ่งเถอะ50ใบเนี่ย อะไรวะ ทำไมต้องทำงานโอ้ยอีหัวล้าน โอ้ อ่ะใช้สูตรเข้าไปบ้านนะ เฮ้ยนี่ไง ใช้สูตรเข้าไปในบ้านก่อนนะครับ มันอาจจะเป็นไม่ชัดนะ ไม่ชัดก็ขออภัยด้วยเลยนะครับพอดีว่าผมก็ ถ่ายไม่ค่อยชัดวันไหนมาใช้สูตรนะใช้สูตรนะ เฮ้ย ใครอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรบอกได้นะผมพอ มาครับไปจกต่อ ใช้สูตร นี้ละ อ่ะต้องได้ นี่ไง แกแสดงได้แล้ว อะไรวะ อยากได้หน้ากากหวานอะเอาจริงโอ้ด็อกเตอร์ โอ้หน้ากากหวานควาละโอ้ย ฉัน หน้ากากหวานใช่ปะ เฮ้ย ไหนคอมโบ อ่ะทีละหนึ่งครั้ง10ครั้งครับประมวลผลอ่ะ โอ้ ทำไมไม่ได้บางทีวะ SSR ขอละ SSR หนึ่งตัวถือถ้าซูมากิเด็กก็ได้ ขอละ SSR อ่ะ ครบ10ครั้งแล้วเนี่ย ไป ขอรับผู้พ้น SSR ทำไมไม่ออกวะ โอ้ย อันนี้โลคาร์ดเอฟันเน็กมึน ฟันเน็กแมนครับ มา 10 ครั้ง ครั้งสุดท้าย แล้วเป็นตัวสุดท้ายที่ผมจะออกมาด้วย SSR ไม่ออก จีนอตเปล่าวะ ยาวจัง โอ้ จริงด้วย ไอ้นี่มันค้นหาความแข็งแกร่ง แต่ไงก็จีนอต เฮ้ย SSR ไม่ออกครับ คลิปนี้ก็เกียร์ไปนะ โอ้ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนละ